สวัสดีค่ะ มาถึงจีนบ่ายวีกับจีนบ่ายปกแล้วนะคะ จีนบ่ายวีจีนบ่ายกับปกติ ลุ้นเลยนะคะ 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 จีนบ่ายวีสองเจ็ดหนึ่งนะคะ สองเจ็ดหนึ่งนะคะ ลุ้นสูตรหนึ่งนะทุกคน สองหนึ่งสองห้าสองแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ ประมาณนี้ จีนบ่ายปกติไปศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะ นะคะ แล้วก็จีนบ่ายวีนะคะ จีนบ่ายวีนะคะ ดูเลยนะคะ สองกับหนึ่งนะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนี่อ่านะคะนะคะนะอ่ะลุ้นทั้งสองนะคะ ขอให้โชคดีเด้อ เฮงๆนะคะ